นั่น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 เพื่อนๆอยากจะได้ รถคันนี้ไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รถอาม่ารถอีแกรถเหลืองรถอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะเรียกนะครับ ตามดูได้ในคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับคาดว่าวันนี้เป็นวันที่ 10 แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆหลายคนนะครับก็อาจจะมีเวลาว่างนะครับเพราะว่าวันนี้ level cap มันไม่ปลดก็คือเลเวล42เนี่ยเราจะเลเวล42 ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้ววันนี้ก็ยังจะเป็นเลเวล42 อยู่ฉะนั้นวันนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะมีเวลาว่างก็คือเป็นวันเสาร์ด้วยนะครับเพื่อนๆน่าจะมีเวลาว่างในการที่เพื่อนๆจะสามารถฟาร์มเหมือนกับเขาเรียกว่ารถได้นั่นเองนะครับอันนี้นะก็เพิ่งฟาร์มมาได้นะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นรถอีแกหรือว่ารถอาม่าหรือว่ารถเหลืองอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่นัทคิดว่ามันเป็นอะไรที่สวยมากๆนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวนัทจะมาเหมือนกับ วิธีในการที่จะหารถนี้ว่าทำยังไงนะครับก่อนอื่นนะครับอันแรกนะครับอันแรกก็คือจะเป็น Voyager Engine กับไอ ชิ้นสีเหลืองนะครับ2ชิ้นนี้ก็คือชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่4เนี่ยเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องทำ quest ที่เพื่อนๆได้ Relic SSR สีทองนะครับก็คือเป็นไอแขนกลนี้นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวนะจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำอันนี้แล้วนะครับมันจะเป็นการปลดหอคอย3หอคอยตรงแถวนาเวียนั่นเองนะครับคือตรงนี้ เดี๋ยวมันเปิดให้ดูคือตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยมันจะเป็นหอคอยประมาณตรงนี้นะครับเนี่ย3หอคอยเนี่ยตรงเนี้ยในการที่จะเหมือนกับปลดพลังงานและเพื่อนๆจะได้ของเยอะมากๆนะครับรวมถึงลูกแก้วทองแล้วก็ลูกแก้วม่วงในการที่จะได้สุ่มอาวุธ SSR อาวุธ SR ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็น2อันแรกนะครับ2อันนี้เพื่อนๆทำ quest ไปก็ได้นะครับแต่จะมี2อัน ที่ tricky ก็คือจะเป็นไอ Voyager Thruster ก็เป็นเครื่องยนต์นั่นเองครับ เครื่องยนต์อันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะต้องฟาร์มนะครับ เดี๋ยวนัดพาไปดูนะครับว่าการฟาร์มเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับชิ้นส่วนนี้นะครับก็คือ Voyager Control Station หรือว่าชิ้นที่3นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องฟาร์มนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาเอา supply pod ได้นะครับนัดคาดว่ามันน่าจะเปิดเมื่อวานปะแต่วันนี้นัดเพิ่งฟาร์ม drop อีกชิ้นได้มันก็เลยมานะครับก็คือเพื่อนๆ warp มาตรงนี้นะ Space Lift the Lumina นะครับตรงนี้นะและเทคนิคสำคัญก็คือเพื่อนๆไปตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวนัดพาไปนะครับก็คือเพื่อนๆต้องไปตรงนี้นะครับมันอาจจะใช้เวลาในการไปนิดนึงนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงห้อง Control Room ตรงนั้นไหมครับมันจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่า Supply Pod ที่เราสามารถที่จะไปเอาได้นะครับเดี๋ยวนัดไปเปิดนะครับเดี๋ยวนะแล้วนัดจะบอกพร้อม password นะครับว่ามัน password อะไรนะครับ password มันก็คือจะเป็น3594นะครับแต่เพื่อนๆเข้าไปแล้วเนี่ยนัดไม่รู้มันติด bug หรือเปล่าเข้าไปแล้วมันเปิดมันออกมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวนัดทำให้ดูปุ๊บนะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆอย่า warp มาตรงนี้นะครับถ้า warp มาตรงนี้มันจะวุ่นวายมากนัดแนะนำให้ warp มาตรงนี้นะครับตรง Crescent Shore แล้วก็บินมานะครับเดี๋ยวตีตัวนี้ให้ตายก่อน การเปิด password ก็ง่ายมากนะครับ3594นะครับเปิดมาปุ๊บนะครับแล้วเพื่อนๆก็เข้าไปคุยนะครับพอเพื่อนๆเข้าไปคุยนะครับเพื่อนๆก็จะได้ของเลยเพื่อนๆก็จะได้ไอชิ้นส่วนตรงนี้มาปุ๊บนะครับมันก็จะ drop ตรงนี้มาพร้อมกับไอเหมือนกับลูกกลมสีม่วงให้เพื่อนๆได้สุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟาร์มกันนะครับนัดมีเส้นทางการฟาร์มนะครับก็คือเป็นการฟาร์มอันนี้นะครับว่าจะฟาร์มยังไงให้ได้เหมือนกับเขาเรียกว่าประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลสูงสุดนะครับไปดูกันเลยนะครับ สำหรับการฟาร์มชิ้นส่วนที่2นะครับนัดแนะนำให้เพื่อนๆ warp มาตรงนี้นะครับ Cetus Island นะครับเนี่ย warp มาตรงนี้นะครับแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นจุด mark ที่นัด mark ไหมนะครับ4จุดนะครับรูปหัวหมูนี่นะก็คือ1 2 3 4นะครับวิธีการฟาร์มของนัดนะครับเดี๋ยวนัดจะพาไปดูนะครับว่านัดฟาร์มยังไงนะครับ สำหรับฟาร์มจุดแรกนะครับนัดก็จะกระโดดลงมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็น NPC นะนี่มันจะเรียกว่า Four Power นะครับหรือเป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับมันไม่ใช่หุ่นยนต์ทั้งหมดนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ตีไปนะครับวิธีการฟาร์มที่เร็วที่สุดก็คือให้เพื่อนๆเลือกตัวละครธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะเร็วที่สุดเมเรียลเนี่ยจะเป็นตัวที่ฟาร์มตัวนี้ได้ดีที่สุดเลยนะครับเพื่อนๆก็ฟาร์มไปตีไปนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำลายเกาะเนี่ยมันจะ เคลียร์ได้เร็วกว่าเดิมนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองตีไปก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแรกที่เราเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆจะเริ่มจากตัวนี้หรือตัวที่มันเลี้ยงหมาก็ได้แต่ของนัทอะเริ่มจากตัวนี้นะครับเดี๋ยวนัททำให้ดูนะปุ๊บนะครับแล้วนัทก็จะเปลี่ยนนะครับ relic ที่เพื่อนๆจำเป็นก็คือจะเป็น relic สเก็ตบอร์ดนะครับเพื่อนๆก็กดไปตรงนี้เลยเพื่อนๆกระโดดลงมาอย่างนี้เพื่อนๆไม่ตายแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็กระโดดลงไปนะครับแล้วเราก็จะไล่ว่ายน้ำมาแล้วเราก็จะมาที่จุดตัวที่2นะครับรูปหัวหมูนี่นะอันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่2นะครับลองดูนะนี่ปุ๊บพอเรามาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมปุ๊บเราก็วิ่งมาแล้วก็ใช้ skill อัดเลยนะครับ จะเป็นเหมือนกับอันนี้เพื่อนๆห้ามเปลี่ยน relic นะครับเพราะถ้าเพื่อนๆเปลี่ยน relic เนี่ยเพื่อนๆจะไม่สามารถกดได้ในน้ำนะครับใช้ relic เซตนี้นะครับก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นเซตเหมือนกับเซตปีนเขาแล้วก็เซตสเก็ตบอร์ดนัดค่าเสร็จแล้วนะครับต่อให้นัดติด combat นะครับนัดก็สามารถที่จะวิ่งมาตรงน้ำได้นะครับเดี๋ยวดูนะพอนัดว่าวิ่งมาตรงน้ำปุ๊บนะครับเห็นไหมมันจะ reset cooldown ไอเขาเรียกว่าไอสเก็ตบอร์ดนะครับโอเคแล้วเพื่อนๆก็มาตรงนี้นะครับตามนัดเลยนะอันต่อไปที่เราจะไปก็คือจะเป็นตรงนี้ ตรงเกาะนี้นะครับจะเป็นตัวที่3นั่นเองนะครับที่เราจะฟาร์มได้อีกทิปอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเป็นสาย AFK นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะอยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วก็รอมัน respawn ได้นะครับก็คือมันจะใช้เวลาประมาณนาที2นาทีนี่แหละในการเกิดนะครับ ถ้านัดจำไม่ผิดนะประมาณนาที2นาที5นาทีประมาณนั้น 1-5 นาทีนะครับปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นตัวที่3นะครับนัดก็จะเคลียร์ monster ไปเลยเพราะหลังๆมาถ้าเพื่อนๆมีเหมือนกับ weapon charge เยอะนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะฟาร์มได้เร็วปุ๊บตรงนี้นะครับเราก็ขี่ สัตว์ขี่มาอันนี้ก็จะเป็นตัวที่4นะครับตัวที่4จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูนะอันนี้เป็น route ที่แบบดีที่สุดเลยนะครับปุ๊บนะครับเพื่อนๆหยุดมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆเปลี่ยนเป็น บินขึ้นไปนะครับแล้วเพื่อนๆก็กระโดดจ้ำประมาณ2ที ปุ๊บอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งแล้วก็กดแขนกลไปนะครับแล้วเพื่อนๆก็ พุ่งไปนะครับ แล้วมันก็จะดีดเพื่อนๆมาตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วเพื่อนๆก็จะมาตัวที่4ก็คือตัวที่เลี้ยงหมานั่นเองนะครับเห็นไหม 4 power อันนี้ก็จะเป็นตัวที่4หรือตัวสุดท้ายเพื่อนๆจะเริ่มจากตัวนี้ก่อนหรือตัวหุ่นยนต์ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะตูมนะครับ ปุ๊บปุ๊บฆ่าไปจบนี่เห็นไหมอันนี้ก็ถือว่าครบแล้วนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการฟาร์มตัวที่2นะครับนี่นะก็เริ่มตั้งแต่แคมป์ตรงนี้นะครับมาตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ตรงนี้นะอาจจะแบบเหมือนกับวางผิดไปบ้างนะครับตรงนี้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 นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆถามว่านัดใช้เวลาฟาร์มเยอะไหม หลังจากที่นัดเคลียร์ daily ลงหลายๆอย่างแล้วใช่ไหมครับนัดก็เขาเรียกนัดก็ค่อยมาฟาร์มนั่นเองนะครับไม่ได้ฟาร์มแบบเหมือนกับอยู่ที่เดิมเป็นชั่วโมงชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนะนัดว่างนะก็มาฟาร์มนะครับใช้เวลาประมาณ3วันพอดีนะครับก็คือว่างก็ฟาร์มประมาณ 4-5 ชั่วโมงถ้ารวมแล้วนะครับเดี๋ยวนัดจะมากด unlock แล้วก็มาดูกันนะครับความสวยงามว่ามันสวยแค่ไหนนะอันนี้นะ unlock แล้วก็ activate นะครับเพื่อนๆมาดูกัน อู้เพื่อนๆดูรถ นี่เนี่ยเป็นไงเป็นไงวิวโอเคก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกับการฟาร์มนะครับยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถที่จะถามได้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวนัทจะแปะลิงก์ไกด์ไว้ด้านล่างนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยคุณ ถ้าชอบคอนเทนต์นะครับก็ รบกวนกดไลค์กด subscribe ให้นัท MYRO Gaming ด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มากๆเลยนะครับ